ครับสวัสดีครับวันนี้ผมกำนันตระกูลสว่างอารมณ์นะครับ ก็จะมาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวของ ที่นี่เขาใหญ่นะครับ ในตำบลพวงทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี ซึ่งเรามี แหล่งท่องเที่ยวความหลากหลายทางชีวภาพ หลายอย่างเลยนะครับ โดยเฉพาะ ที่นี่นะครับ เขาชะอางค์โอน ซึ่ง เป็นเขาหินปูนที่มีความหลากหลายมาก โดยเฉพาะต้นพระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งเป็นรุกขมรดกของแผ่นดินอันดับที่5นะครับที่ มีความสวยงามแล้วก็ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก นอกจากนั้นเรายังมี ถ้ำเขาหินปูนแล้วก็ ข้างบน เขาชะอางค์โอนเนี่ยมีรอยพระพุทธบาทที่เป็นธรรมชาติ ซึ่งใครขึ้นไปเนี่ย ก็จะ มีเขาเรียกอะไรสร้าง ความศรัทธาบารมีได้เยอะแยะเลยนะครับ ทีนี้ วันนี้แหล่งท่องเที่ยวของเรามีหลากหลายนะครับ ถ้ามาเที่ยวหนึ่งวันเนี่ย ผมคาดว่า ชมไม่หมดหรอก มันต้องมาพักค้างแล้วก็รีแลกซ์ยังมีบรรยากาศ เขาเรียกอะไรอะฟาร์มสเตย์แบบธรรมชาติธรรมชาติที่ทำด้วยไม้ไผ่กลมกลืนกับธรรมชาติเรียกสมจิตฟาร์มสเตย์ซึ่งอยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็ยังมีนลนีแคมป์ มีอีกหลายแห่งที่เป็น เขาเรียกว่าแคมปิ้งเพราะว่าที่นี่มันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายมันเขตสปก.เราทำ รีสอร์ทไม่ได้ทำได้เพียงแต่ว่าแคมปิ้งเท่านั้นเองซึ่งก็ชื่นชมธรรมชาติ แล้วก็ไปดูความหลากหลายหลายๆอย่าง ซึ่งเราก็จะมีไกด์ของเราซึ่งเป็นผู้ช่วยแล้วก็คนในชุมชนพาไป นะครับสิ่งสำคัญเลยที่นี่เป็นหมู่บ้านบวรชุมชนคุณธรรม เรามีวัดถ้ำเขาชะอางค์โอน ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่ถ้ำนะครับ ที่ท่านมรณภาพไปแล้ว แล้วก็สรีระท่านเนี่ยยังอยู่ โดยไม่เน่าไม่เปื่อย ก็จะมีเรื่องของ การใครที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ก็ที่นี่เป็นสำนักอบรมวิปัสสนาด้วย เพราะฉะนั้น ความหลากหลายทั้งด้านบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยของเรามีครบ ใครอยากจะมาท่องเที่ยว แล้วก็มาสัมผัสกับชีวิตชุมชนต้นน้ำประแสบ้านเขาใหญ่ก็ เรียนเชิญนะครับ ข้างในป่าเรายังมีทุ่งพวงทองที่ สมเด็จพระองค์พาเนี่ยท่านได้มาริเริ่มทำอาหารช้างไว้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยครับวันนี้ ครับ
Okay.
ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาหลวงปู่ถ้ำ อันนี้ พี่น้องลูกศิษย์ลูกหา
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์และมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
ครับ ครับอยากขึ้นไปชมบารมีพระรอยพระพุทธบาทขอให้หลวงปู่ถ้ำเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเปิดทางให้ด้วยขอให้มีแต่ความโชคดีปลอดภัยขาไปและขากลับด้วยเถิดสาธุ
พิธีนี้นะครับเป็นความเชื่อนะครับ ก็ในการที่เราจะเดินขึ้นเขาหรือว่าเดินป่านะครับ ก็ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ขอให้เราเดินทางโดยสวัสดิภาพ ไม่มีอันตรายอะไรเนาะก็เป็นขวัญและกำลังใจนะครับ ให้แก่ทีมงานของเราครับ ถ้ำแรกที่เรามานะครับ ก็คือถ้ำดอกบัวครับเพื่อนๆ
เขามาสอบที่เขาจะมาดูถ้ำที่นักท่องเที่ยวเปิดถ้ำเนาะเช่นผู้นำอย่างเงี้ย กำนันนะครับ ท่านกำนันก็มาเปิดถ้ำดูก็พอดีเห็นถ้ำเนี้ยมัน ที่แรกก็ไม่มีใครเข้ามาเห็นก็เลยมันเป็นรูปดอกบัวก็เลยผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์เขาก็เลยตั้งถ้ำดอกบัวนะฮะผม ก็มันเป็นฐานดอกบัวที่จะคล้ายจะเป็นฐานนะฮะวาง พระพุทธรูปหรืออะไรนะครับ แล้วก็มีย้อยลงมานะฮะมีย้อย
อันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เนาะ
อันนี้นะครับผมครับผม
อ๋อครับครับ ก็เลยเรียกว่าถ้ำดอกบัวเนาะ
ครับอันนี้ถ้ำดอกบัวนะฮะ
ถ้ำที่เราเข้าไปเมื่อสักครู่นะครับ คือถ้ำดอกบัวนะครับเพื่อนๆนะก็อยู่ระหว่างทางนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเขาชะอางโอนเนาะ ก็เป็นจุดพักดีกว่าเนาะไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะขอพรนะครับเป็นสิริมงคลกับชีวิตครับ
Okay.
ก็ถึงเวลาเดินขึ้นเขากันต่อแล้วครับเพื่อนๆเขาชะอางโอนนี้นะครับ จากพื้นสู่ยอดเขานะครับมีระยะทางอยู่ที่800 เมตรเท่านั้นนะครับเพื่อนๆใช้เวลาอยู่ที่ 30-40 นาทีนะครับในการเดินเนาะ ในการเดินขึ้นเขาชะอางโอนนะครับ ช่วงแรกนี่ก็จะเป็นทางดินนะครับ ก็จะชันบ้างนะครับ สลับกันไปเนาะก็จะเดินขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ ระยะหลังๆก็จะเป็น เขาหินปูนแล้วครับเพื่อนๆช่วงนี้ภูเขาจะมีความแหลมคมเป็นพิเศษนะต้องเดินอย่างระมัดระวังครับ ก็ต้องใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ ใครมีถุงมือนะครับ ใส่ถุงมือมาด้วย พกน้ำมาด้วยนะครับสำคัญมากๆเพราะเราต้องใช้เวลาอยู่ที่นี่หลายชั่วโมงเลยทีเดียว แล้วก็ต้องค่อยๆเดินนะครับ เดินอย่างระมัดระวังนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามีความอันตรายสูงครับ
Wow.
ใครกำลังมองหาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบนี้นะครับ เดินป่าเดินเขาชมธรรมชาตินะครับ ผมก็แนะนำอีกหนึ่งที่เลย เขาชะอางโอนอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีครับ ก็ใครที่อยากมาก็ติดต่อมาก่อนล่วงหน้านะ ผมก็ลงเบอร์ผู้ช่วยกับกำนันไว้เรียบร้อยแล้วนะใต้คลิปเลย
Okay.
ใครที่จะมายอดเขาชะอางโอนนะครับ ก็ฟิตร่างกายมาสักนิดนะครับ ทางค่อนข้างเดินลำบากครับเพื่อนๆ ก็ขึ้นมาก็สวยแน่นอนครับ วิวหลักล้านมองได้ 360 องศาเลย และไฮไลท์หนึ่งจุดนะครับของที่นี่นะ นอกจากมีวิวสวยๆแบบนี้แล้วนะ ก็ยังมีรอยพระพุทธบาทนะครับ ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะเพื่อนๆนะ ใครที่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เข้ามาสักการะนะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับแก่ชีวิตของเราเนาะ ก็อธิษฐานนะครับขอพรนะ เป็นความเชื่อของ พวกเราชาวพุทธเนาะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งที่นะครับสำหรับ เขาชะอางโอนนะครับ เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ เดินป่าปีนเขา ขึ้นมาชมวิวแบบนี้นะวิวหลักล้านมากครับเพื่อนๆก็สามารถติดต่อกำนันผู้ช่วยได้เลยนะครับ ผมก็ขอเป็นสื่อกลางนะในการท่องเที่ยวในชุมชนเนาะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจุฑาทิพย์จิตหานนะคะ เป็นผู้ช่วยของท่านกำนันตระกูลสว่างอารมณ์ค่ะ อยู่ที่บ้านเขาใหญ่ตำบลพวงทองอำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีนะคะ ทุกท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าชลบุรี มีเขาไม่ได้มีแต่ทะเล ทุกคนนึกถึงชลบุรีจะนึกถึงแต่ทะเลค่ะ แต่ที่บ้านเราค่ะเขาใหญ่ชลบุรีเนี่ยค่ะ มีภูเขานะคะ ชื่อเขาชะอางโอนค่ะ แล้วก็ที่นี่จะมีที่เที่ยวหลากหลายมากเลย คือมีเขาชะอางโอน มีเขาห้ายอด มีเขาชะอางทรงเครื่องนะคะ แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำประแส อ่างเก็บน้ำกระแสค่ะไม่ใช่ประแส
ตรงที่เรายืนอยู่นี่คือ เขาอะไรครับพี่
เขาชะอางโอนค่ะ
อ๋อเป็นยอดเขาเลยนะครับเพื่อน
ที่เขา ใช่ค่ะเป็นยอดเขาชะอางโอนค่ะ มีรอยพระพุทธบาทนะคะ ที่เรา เชิญชวนทุกท่านมาสักการะได้นะคะ เราจะเดินขึ้นเขาประมาณ 800 เมตรนะคะ เพื่อที่จะขึ้นมาสักการะรอยพระพุทธบาทที่อยู่บนยอดเขาชะอางโอนค่ะ
ๆก็ สูงประมาณ800เมตรก็ใช้เวลาประมาณ30-40 นาทีใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ ประมาณ 30-40 นาทีที่จะปีนขึ้นแล้วแต่ร่างกายของเราว่าเราพร้อมขนาดไหน ถ้าทุกคนอยากจะมาปีนเขานะคะ ให้วอร์มร่างกายมาให้พร้อมค่ะ เพราะว่าค่อนข้างจะสูงและก็ชันเป็น
แต่ว่าเขาที่นี่ยังไม่เปิดให้ขึ้นแบบ
แหลม
แบบขึ้นต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนใช่ไหมครับอย่างนี้
ค่ะ ถ้าจะขึ้นเขาที่นี่นะคะ ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ ติดต่อทางกำนันแล้วก็ทางผู้ช่วยมาได้ค่ะ แล้วก็สารวัตรกำนันค่ะ ก็จะมีเบอร์โทรให้นะคะ 0818646209 อันนี้เป็นเบอร์ของท่านกำนันนะคะ ส่วนเบอร์ของเอผู้ช่วยก็คือ 0644042643 ค่ะ
โอเคครับ
ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวเขาใหญ่ชลบุรีดูนะคะ ว่าพวงทองเนี่ยมีอะไรน่าเที่ยวบ้านเขาใหญ่พวงทองมีอะไรน่าเที่ยว ติดต่อเรามา มีอ่างเก็บน้ำมีเขา มีถ้ำแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ มีวัดให้ท่านเที่ยวนะคะ มาสักการะหลวงปู่ถ้ำที่วัดถ้ำเขาชะอางโอนได้เลยค่ะ
ถ้าเป็น one day trip อย่างเงี้ยครับไปเช้ายังกลับได้ไหมพี่อย่างนี้หรือจะไม่ทันอีก
มาเช้าเย็นกลับก็ได้ค่ะ แต่ท่านอาจจะเที่ยวได้ไม่ครบนะคะ
อ๋อเพราะไฮไลท์ที่ บ้านหมู่บ้านเขาใหญ่นี้ก็มีประมาณ5ที่ใช่ไหมพี่4-5ที่ใช่ไหมครับ
มีมากกว่านั้นค่ะ
อ๋อมีมากกว่านั้นต้องใช้เวลานิดนึงก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
แนะนำให้มาค้างดีกว่าเนาะแถวนี้ก็มีคล้ายๆแบบเป็นแคมปิ้งแล้วก็เป็นที่พักริมเขาเยอะเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ที่พักริมอ่างเยอะค่ะ แล้วก็มีโฮมสเตย์ของชุมชนก็มี
อืม
แล้วก็มีที่เที่ยวอีกหลากหลายเราจะพาท่านเที่ยวได้
อ๋อ ก็เป็นป่าชุมชนเป็นที่เที่ยวชุมชนทำควบคู่กับพวกโฮมสเตย์แล้วก็แคมปิ้งไปด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อากาศดีมากๆนะเพื่อนๆก็วิวก็อย่างที่ผมถ่ายบนโดรนให้ดูเนาะก็ ที่นี่ป่าไม้ยังสมบูรณ์นะพี่เนาะเขาล้อมรอบเลยมองไปไหนก็มีแต่เขานะเพื่อนนะใครที่สนใจก็ติดต่อกำนันแล้วก็ผู้ช่วยได้เลยนะครับโดยตรงเนาะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะเพื่อนๆนะก็เชิญชวนทุกคนนะครับก็ขอเป็นสื่อกลางนะตรงนี้นะก็ฝากหมู่บ้านเขาใหญ่ไว้ที่นึงเลยครับจังหวัดชลบุรีเนาะใกล้ๆเองโอเค
ใช่ค่ะ ค่ะ